สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะมาคุยถึงเรื่องราวของฟุตบอลที่เก่าแก่ยาวนานที่สุดในประเทศอังกฤษครับ ฟุตบอล เอฟ เอ ครับ ที่เดินทางมาถึงรอบชิงแล้ว แล้วก็เป็นรอบชิงที่ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ครับ ที่สองทีมจากเมืองแมนเชสเตอร์ครับ ทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะได้ห้ำหั่นกันในรอบชิง แล้วก็แข่งกันที่เวมบลีย์นะครับ หากดูกันตามผลงานในรอบหลายปีที่ผ่านมา มันพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า เวลานี้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ ทีมที่แกร่งกว่า นั้นคือแมนเชสเตอร์ซิตี้ อ่าแฟนแมนยูอาจจะแบบไม่จริงไม่เชื่อหรอก ผลงานมันประจักษ์นักในหลายปีที่ผ่านมา แมนยูในปีนี้การกลับมาได้เล่นในพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหลังจากจบฤดูกาลที่ผ่านมา ถือว่าประสบความสำเร็จมากๆแล้ว นะครับ ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งที่สามติดต่อกัน นี่ก็ยืนยันชัดเจนว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เหนือกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงในด้านของผลงานและก็การบริหารทีมในหลายๆปีที่ผ่านมา แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ หากดูความพร้อมผลงานของทีมในรอบ สี่ห้า นัดที่ผ่านมา อาจจะดูด้อยกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเป็นเพราะสองนัดสุดท้ายทีมนั้นได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้ว ก็ผ่อนปลนหน่อย เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย สิบสอง เกม ในลีกครับชนะติดต่อกันปุ๊บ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 จนก้าวมาแซงหน้าอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปได้อย่าง หมดลุ้นไปเลยครับ นัดสุดท้ายนี่เล่นกันแบบสบายๆแล้ว ปล่อยจอยกันแบบแมนซินี่เอาตัวสำรองลงมาเล่นได้บ้าง ได้พักตัวหลักอย่างเควินเดอบรอยน์ได้พักหลายๆตัวอย่างกุนโดกันอย่างคือได้สลับเอาเด็กลงมาเล่นบ้าง ฉะนั้นผลการแข่งขันในรอบห้านัดหลังสุดเนี่ยหากเปรียบเทียบกันยังไงแมนยูก็เหนือกว่า ทางด้านของผู้เล่นบาดเจ็บของแมนซิก็อาจจะมีความฟิตของเดอบรอยน์ให้ได้ลุ้นกันบ้าง แต่ก็ไม่น่าหนักใจเท่าไหร่ เพราะนักเตะที่มี squad depth เนี่ยใหญ่แล้วก็มีคุณภาพมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกแล้ว กลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ฟอร์มเนี่ยต้องบอกว่าช่วงหลังๆสุดช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยอาจจะมีสะดุดไปบ้างนะครับ ช่วงต้นๆก่อนที่จะ สามสี่ นัดสุดท้ายเนี่ย speed ชัยชนะเก็บชัยชนะในลีกติดต่อกันสี่นัดเพื่อ การันตีพื้นที่ไปฟุตบอลยุโรปที่เรียกว่ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็พอถึงเวลาจริงๆรวมตัวกันถึงวันที่ เขาเรียกอะไรต้องรวมใจต้องร่วมสมาธิกันก็ทำได้เสมอแม้จะมีการติดติดขัดขัดแต่ส่วนใหญ่จะไปเก่งกันในบ้านซะมากกว่าสำหรับแมนยูในฤดูกาลนี้ สิ่งที่สำคัญสำหรับทั้งสองทีมก็คือหากใครชนะในคืนวันที่รอบชิงเนี่ย จะกลายเป็นดับเบิลแชมป์ทันที แมนยูจะเป็นดับเบิลแชมป์จากการที่คว้าแชมป์คาราบาวคัพมาแล้วก็จะพ่วงด้วยฟุตบอล เอฟ เอ คัพ แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาแล้วก็จะพ่วงด้วยแชมป์ เอฟเอ คัพแล้วก็จะไต่เต้าต่อยอดไปถึง สาม แชมป์ทริปเปิลแชมป์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอริกเทนฮากนั้นประกาศไว้เลยครับว่าขอทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะไม่ให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไปถึงในจุดนั้นได้โหประกาศกันอย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่า ก็ต้องพูดกันตามตรงสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการได้ทริปเปิลแชมป์ครั้งนั้นเป็นเรื่องที่ ยังเป็นสิ่งที่คุยได้มาจนถึงปัจจุบัน ยังเป็นความ พอใจเป็นความภาคภูมิที่พูดกี่ครั้งก็ยัง ก็ยังรู้สึกประทับใจกับมัน หลายคนออกมาเปรียบเทียบครับ สองทีม สองยุคครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ของแมนยูตอนนั้นกับปีนี้ยุคนี้ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยใครดีกว่ากัน อันนี้ตอบยากมาก แฟนแมนยูก็ต้องบอกว่าทีมของเขาดีกว่าอยู่แล้ว โดยส่วนใหญ่นะอาจจะไม่ทุกคน ส่วนแฟนแมนซิตี้ก็บอกเฮ้ยแมนซิเตอร์ซิตี้แมนซิเตอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้ย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ก็เห็นกันมาไม่ใช่หรอว่าคว้าชัยชนะกันมา ห้า ครั้งในรอบ หก ปี แต่ถามความจริงตอนนั้นแมนยูก็เป็นช่วงที่แมนยูก็คว้าชัยชนะติดติดต่อกันเหมือนกันนะครับในพรีเมียร์ลีก อืม มันคงเปรียบเทียบไม่ได้ ส่วนเพื่อนๆล่ะคิดว่าทีมไหนดีกว่ากัน แมนยูยุคเก้าเก้าหรือแมนซีในยุคนี้ นั่นเป็นอีกหนึ่งคำถามที่อยากให้ส่งความเห็นเข้ามา ส่วนสิ่งที่เราจะต้องรู้กันในค่ำคืน หลังจากคืนนั้นเลยก็คือ เราจะรู้กันแน่ครับว่าใครเป็นแชมป์ส่งความเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ร่วมติชมพูดคุย กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Sport Bar ของเราคลิปนี้ลาไปก่อนครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันด้วยกัน คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ